สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้ออาอ้อยในห้องเย็บผ้านะคะ อาอ้อยก็สิมาเย็บหน้ากากอนามัยให้พ่อแม่พี่น้องคือเก่าเด้อจ้าเด้อ อย่าลืมอุดหนุนอาอ้อยค่ะ แต่ว่าอาอ้อยก็สิมีแนวเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเด้อจ้าเด้อ แฟนคลับผู้ใดที่ซื้อหน้ากากกับอาอ้อยไป บัดนี้ยางยืดนะคะพี่น้อง มันบ่แม่นยางยืดแบบนุ่มค่ะพี่น้อง มันเป็นเส้นน้อยๆ เพราะว่าเมืองอุดรมันบ่มีขายแล้ว อันนั้นคืออาอ้อยหาซื้อได้ อาอ้อยก็เลยเอามาใส่ให้ บัดนี้ของอาอ้อยสิดีอย่างหนึ่งคือว่าหน้ากากอาอ้อยนะ อาอ้อยสิเย็บอันสอดได้ค่ะพี่น้องเนี่ย เห็นว่ามันจะเลื่อนได้เนี่ย มันจะเลื่อนเชือกได้นะคะ อาอ้อยบ่ได้เย็บติดนะคะ บางเจ้านี่เขาเย็บแล้วเขาจังซี่เลย เฮาสิถอดบ่ได้ บัดทีนี้อาอ้อยก็เลยสิบอกพ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่า คนไหนที่ซื้อไปแล้วมันระคายเคืองต่อหูเฮาค่ะพี่น้อง มันบ่นุ่ม มันบ่นุ่มค่ะ แต่ว่ามันเห็นว่ามันใส่ได้ มันบ่นุ่ม นี่ค่ะ อันนี้คือของอาอ้อยนะคะ อาอ้อยมาสาธิตให้เบิ่ง หน้ากากสีนี้สดใสสวยด้วยนะคะ ผู้ใดสนใจก็สั่งอาอ้อยได้นะคะ นี่ค่ะพี่น้อง มื้อเช้านะอาอ้อยไปซื้อผ้า แต่ว่าอาอ้อยบ่ได้สนใจนำเขาดอก เขาเถียงกันค่ะพี่น้อง แย่งผ้ากันค่ะพี่น้อง แย่งผ้ากัน เถียงกันว่าข่อยมาก่อนเจ้ามาหลังไปจังซี้พี่น้อง โอ้ย เอาไปมาก็เลยสิฆ่ากันตาย ย้อนแย่งผ้ากันเด้อค่ะพี่น้อง อาอ้อยก็บ่ได้สนใจ อาอ้อยเข้าไปร้าน อาอ้อยก็ อาอ้อยมักสีใด อาอ้อยสิบอกน้องเขาไว้ สีนี้เม็ดหนึ่ง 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 จบ อาอ้อยมานั่งถ่าอยู่ข้างนอกเลย อาอ้อยบ่ไปสุงสิงนำเขาข้างในนะคะ เพราะว่าคนมันหลายค่ะพี่น้อง ก็จึงได้แย่งซื้อผ้ากันนะคะ บัดทีนี้ยางยืดนี่ก็ได้แย่งซื้อกันค่ะพี่น้อง เนี่ย ถือว่าโอเคแล้วนี่ ยางยืดนี่นะคะ เนี่ย บัดทีนี้ถ้ามันระคายเคืองพ่อแม่พี่น้อง อาอ้อยสิบอกอย่างหนึ่งคือ ของอาอ้อยดีอย่างหนึ่งคือมันรูดได้นี่ เห็นบ่ อาอ้อยจะมีช่องเสียบเข้าไป บัดทีนี้ อันนี้ก็คือว่าใส่แล้วมันระคายเคือง ตัดออกเลยค่ะพี่น้อง ตัดออกเลยค่ะ สองข้าง ตัดออกเลย ตัดดึง บ่เห็นเดือยมันดึงหูดมาเด้อค่ะ เพราะว่ามันเสี่ยงสนอยู่ในผ้า ดึงออกเลยค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วบัดนี้แมทตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เฮาใส่เนี่ย ที่เฮาใส่ อันนี้คือเฮาใส่แล้วเฮาถอดทิ้งแต่ละมื้อว่าต้องเป็นของเฮาเองนะคะ พี่น้อง พี่น้องดึงตรงนี้ออกเลยค่ะ เนี่ย ดึงตรงนี้ออก ดึงออก เนี่ยค่ะ ดึงออก ดึงออกเลย อันนี้กำทิ้งขยะ นี่ ทิ้งขยะได้ค่ะพี่น้อง เห็นปะ แต่ว่าต้องเป็นของเฮาเองเด้ บ่แม่นไปเก็บของคนอื่นมานะคะ ที่เขาออกข่าวออกหยังนี่คือว่าเขาไปหาเก็บของคนอื่นมาเฮ็ด อันนี้คือของเฮาเองนี่ค่ะ หลังจากนั้นเอามาใส่นี่เลยค่ะพี่น้อง นี่ นี่ค่ะ ถ้าผู้ใดมีกิ๊บนะคะ พอดีอาอ้อยมีอุปกรณ์เสริม ถ้าผู้ใดมีกิ๊บ เอากิ๊บเนี่ย แหย่เข้าไปในฮูนี่ค่ะ เนี่ย อาอ้อยก็สิเกาะเนี่ย เนี่ยสอดเข้ามาในนี่ค่ะพี่น้องเนี่ยสอดเข้ามาในนี่ เนี่ย เสร็จแล้วก็ ผูกเงื่อนมันจังซี่ค่ะพี่น้องเนี่ย เพราะว่าจังใดเฮาซื้อมาเฮาทิ้งอยู่แล้วบ่รู้ว่าเฮาทิ้งจักอันแล้วนี่ค่ะ นี่เห็นบ่เป็นเงื่อนบ่ค่ะพี่น้องก็ดึงเข้าไปข้างในเสียงสดมันค่ะพี่น้องเนี่ย จบเนี่ยเห็นไหมสวยอีกข้างนึงค่ะเนี่ย ข้างนึง เกาะ ถ้ามีกิ๊บดำก็เอากิ๊บดำสอดก็ได้ครับพี่น้องเนี่ย เพราะว่ายางยืดตรงนี้ขาดตลาดค่ะพี่น้องหาซื้อไสบ่ได้ อันมันขาดตลาดหลายไหนจึงได้เอายางยืดเส้นใหญ่ๆนะพี่น้องเส้นใส่หัวกางเกงนะเขามาตัด เป็นแนวยาวนี่เห็นปะ ดึงเงื่อนมันเข้าไปในนี่ค่ะพี่น้องเนี่ย ดึงเงื่อนเข้าไปในนี่เห็นไหมก็สวยงามแล้วเห็นไหม นี่สวยงามแล้วอันนี้ของอาอ้อยเองนะคะ อ้อยก็ไปใส่ที่ทำงานเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม นี่บ่ต้องใส่ยางยืดของอาอ้อยมันระคายหู บางคนก็ใส่ได้ก็บ่รู้ บางคนเขาก็แก้ปัญหาโดยที่เอากระดาษทิชชู่ใส่ด้านหลังนี่ค่ะพี่น้องแต่ว่าอันนี้แมทที่อาอ้อยเอาให้เบิ่งเมื่อกี้เฮาใส่มือต่อมือพี่บอสจับไม้ป้าดูที่ป้าโยนทิ้งน่ะ เนี่ยอันนี้ค่ะพี่น้องกำเราก็ขึ้นมาเพราะว่ามันใหม่ๆเอาไว้สาธิตให้เบิ่งเนี่ยอันเนี้ยเฮาดึงเอามาใส่แต่ว่าเป็นของเฮาเองเฮาเอามาใหม่ๆเฮาใส่หมดมือแล้วพอใส่หมดมือหรือใส่จักชั่วโมงจักนาทีเรื่องของเฮาเสร็จแล้วดึงออกเลยค่ะเพราะว่าเด็กเฮาต้องทิ้งค่ะ เฮาใส่แล้วเฮาต้องทิ้งอยู่แล้ว แต่เป็นของเรานะเป็นสายของเราเองเฮาบ่ต้องไปเอาสายของคนอื่นดึงออกมาคือเอาอ้อยสาธิตได้เบิ่งเมื่อกี้น่ะเราก็เอามาใส่นี่เลยค่ะเห็นไหม เนี่ย ให้เอามาใส่แบบนี้นี่เห็นไหมเฮาก็ใส่ได้สบาย นี่เห็นไหม เนี่ยยืดได้นี่ไม่เจ็บไม่อะไรไม่ระคายเคือง เพราะว่าอาอ้อยก็อยากซื้อแบบนี้ให้มันบ่มีพี่น้องแต่เป็นเส้นที่อาอ้อยใส่ไปแต่เขาก็ยังแย่งกันอาอ้อยซื้อมือนี่ มืออื่นมาอาอ้อยไปถามซื้อกับเมิดกับเมิดเขาใส่กันเมิดเมืองอุดรค่ะพี่น้องมีเส้นสีดำพร้อมเดี๋ยวนี้มีสีดำไหนสีดำอยู่ไหนคุณยายตัดให้ป้าอยู่ไหนพี่บอสหาที่ลูก เส้นสีดำก็มีนี่ คุณยายตัดไหมป้าเดี๋ยวได้พี่น้องหาก่อน คุณยายตัดให้ เนี่ยเอาอ้อยก็ตัดไว้จังซี่เนี่ย นี่พี่น้องเห็นปะ เนี่ยเอาอ้อยมียางยืดเนี่ยเอาอ้อยอุ่นใจค่ะพี่น้องผ้าอ้อยก็หามาไว้แล้วหลังจากนั้นเวลาแฟนคลับสั่งออเดอร์สั่งหยังเอาอ้อยก็สบายใจบ่ได้มาคิดว่าโอ้ยสิไปหาซื้อยางยืดอยู่ไสเนาะ สิบ่ได้มาคิดหลายเดี๋ยวนี้เอาอ้อยก็มียางยืดแต่ว่าก็มีในแบบที่อันเก่าล่ะค่ะพี่น้อง อันเก่าแต่ว่าอาอ้อยสิตัดยาวกว่าเก่านะคะ ค่ะ เพราะว่ามันแข็งแต่ว่ามันยืด แต่ว่าจริงๆแล้วใส่ไปโดนๆมันก็ยืดความหมายที่เอาตัวนี้ มันก็จะยืดเกาะหูเฮายืดเกาะหูเฮาสิแต่ว่ามันระคายเคืองนะคะ ดีที่สุดคืออาอ้อยเฮ็ดให้เบิ่งค่ะพี่น้องเนี่ยของอาอ้อยนี่ถอดเปลี่ยนได้นะคะถ้ามันดำหรือมันหยังเห็นว่านี่เงือนมันนี่เฮากรรไกรตัดเลยค่ะ สอดเข้าไปในนี่เฮาใส่ได้โดนนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม นี่พี่น้อง อาอ้อยก็ขอโทษหลายๆเพราะว่าอาอ้อยหาบ่ได้อีหลี บัดนี้ก็มีแฟนคลับโทรมาถามอาอ้อยอาอ้อยก็เลยได้บอกไปตอนมื้อเช้าอาอ้อยได้ถ่ายคลิปไป แฟนคลับก็เลยโทรมาก็เลยโทรคุยนอกรอบกับน้องเขาแล้วขอโทษหลายๆเพราะว่าอาอ้อยก็หายางยืดบ่ได้อีหลีค่ะพี่น้องบัดนี้ลูกหลานก็ซอยเฮ็ดก็มัดมัดมัดแล้วก็จัดทรงจัดทรงเลยบัดที่นี้ถ้ามีแบบนี้ที่อาอ้อยกล้ามาเว้าตรงนี้คือ อันแนวใส่เนี่ยเฮาทิ้งทุกมื้อค่ะพี่น้องเฮาทิ้งทุกมื้อให้เฮาดึงเอาตัวนี้เลย แต่ต้องเป็นของเรานะคะ เน้นต้องเป็นของเราบ่แม่นไปเป็นของคนอื่น ถ้าลูกสาวใส่ลูกชายใส่ก็ให้เขาดึงของเขาออกมา แล้วเราก็เอามาใส่ตัวนี้ผ้าตัวนี้มันถอดซักได้สบายพี่น้อง เวลาเฮาซักเฮาก็มั่นใจมันสะอาดสะอ้านนะคะเฮาใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม ดมหมดมื้อค่ะพี่น้อง อยากใส่น้ำหอมก็สีดใส่ มันเป็นของเฮาเองค่ะพี่น้องเนี่ย ใส่แล้วเฮาก็สบาย นี่ค่ะพี่น้องผู้ใด เบิ่งคลิปกับอาอ้อยก็ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเด้ออาอ้อยขอโทษหลายๆแก้ปัญหาซอยกันค่ะพี่น้องเพราะว่ามันหาบ่ได้อีหลียางยืดตัวนั้นนะคะ ก็อยากให้พี่น้องใส่ได้สบายหูสิบ่ได้ระคายเคืองนะคะอาอ้อยก็เลยเอาเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องก็คือได้บอกพ่อแม่พี่น้องแล้วเพราะว่าที่ซื้อไปกับอาอ้อยมันบ่มีอีหลีค่ะพี่น้องนี่แหละเฮาก็มาใส่ตัวนี้อ่ะอันนี้อาอ้อยก็จะไว้ใส่อาอ้อยก็เลยสิเอาไว้ใส่ไปทำงานนะคะ นี่ค่ะ สีฟ้า ค่ะพี่น้อง บัดนี้อาอ้อยก็สิได้ ฝากพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมดูแลตัวเองทำตามเขาเจ้าบอก อยู่นำกันหลายคนกะ ถ้าอยู่บ้านก็อย่าใส่หน้ากากใส่กันเด้อค่ะพี่น้อง อันยามเราออกไปข้างนอกเราก็ค่อยใส่ ไปนำห้างนำนู่นนำนี่อย่าลืม ทาเจลล้างมือนะคะ เข้าไปห้างกะล้าง ออกมาจากห้างกะล้างกะต้องดูแลเจ้าของนะคะ พี่น้อง รักอาอ้อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อาอ้อยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ